คำนี้ สำหรับทุกคนด้วยจ้ะกินเพื่อ <laughs> เฮ้ยพุ่นนะ ตัวอีจักบาท กินส้มบักนาวเด้อมื้อนี้เอาหน่วยอ่อนๆพุ่นดกดกพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย <laughs> ตั้งกล้องบ่เคยตรงจักเทื่อมาจ้ะ ส้มบัก บักเฟืองกับส้มบัก บักนาวจ้ะ <laughs> โอ้ยส่วนสิคิดได้แต่ละอย่างสมองโหลดหลายพี่น้องจ้ะบ่เว้าหยังหลายจ้ะมาแซ่บๆนำกัน คือสิส่วงดีคักคิดอยาก กินได้เฉพาะยามคิดอยากพี่น้องมาประเดิมด้วยส้มบัก ส้มบักบักนาว เฮ้ยพุ่นนะ อืม อืม มะเฟือง อืมแซ่บหลาย ยั่วๆจ้ะ อืมแจ่วปลาแดกนัวคักพี่น้อง อืม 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 มาจ้ะ คิดอยากกินส้มมาโดนแล้ว กินหยังส้มๆนัวๆเผ็ดๆนะพี่น้อง มันคือสิส่วงดีวะ อืม เอาเป็นหน่วยเบิ่งกันนะ สิกัดได้บ่ <laughs> ทดสอบกัน มันสิน่าเกลียดบ่พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ จักบาท ต้วยจักบาท อืม สมก็คิดอยากอีหลี อืม แซ่บคัก อืม ฉ่ำๆ อืม อืม คำนี้ สำหรับทุกคนด้วยจ้ะ กินเพื่อ <laughs> อืม อืม สุดยอด แซ่บ อืม มาค่ะ กินโมมๆ กินคำโปมๆ มันจั่งสะใจพี่น้องจ้ะ โอ๊ย แมงวัน <laughs> คำโปมๆ อืม หายข้างไป อืม อืม เน่า เอาทิ่ม <laughs> เครื่องเน่าเครื่องดี อืม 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 ม่วนคือจั่งฟังเพลงโอเปรา อืม แซ่บๆจ้ะ อันผู้คางก็คางพี่น้อง แม่เพิ่นบ่สบายเนาะ เป็นมะเร็งก็สิออกร้อนออกรนนำตนนำโตก็สิคางอูอายอูอายอยู่ ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งเพิ่นก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย